ไม้ลงไปข้างล่างตายเหรอ ว้าย
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ตามนั้นแหละครับ
โอ้ย แล้วผมสวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะ
ตามนั้นแหละนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Mini World Block Art ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ มาเล่นกันใน map parkour กันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง map นี้นะคะมีชื่อว่าพิชิต สามสิบ ด่านค่ะ
เย้
โอ้ซึ่งเจ้าของ map นะคะเขาก็บอกว่ามันจะมีบางด่านที่ง่าย ยากปานกลางก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะทุกคน ไปครับพร้อมไหมครับเฮ้ยต้องไปด้วยดิอุ้ยเราต้องไปยังไงเราต้องไปยังไง
คนเดียวเลยผมไปด้วยเหรอ ได้เลยงั้นผมไปก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยว รีบเหรอ ไม่รอกันเลย
รีบโพด
ไม่รอกันเลยอะนะ อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บมันมีเลเซอร์แล้วทุกคนมันจะเจ็บนิดนึงอ้า
โอ้โห
ผมตก
โอ้โหจะตาย
ผมตกผมตก
ไปแล้ว ผมโดนผ่านละ
เฮ้ยโดดผ่านแล้วเหรอ ไวเกิน
ใช่ ไปแบบรีบๆ ด่านสอง easy โอ้โห
ไวเกินไวเกิ
ง่ายเกิน
น แสดงว่าด่านหนึ่งนี่ก็คือยากอยู่นะเนี่ยอู้มันมีเลเซอร์มันเจ็บมันเจ็บ
ไปละด่านสามแล้วพี่ เฮ้ย เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฮิวเลือดก่อน
เขาไม่จุด save ด้วยว่ะ
พี่ฮิวเลือดก่อน
เกือบลืม save
ดีนะ ถ้าไม่ save ก็มาโดดใหม่กับพี่เลยโอเคทุกคนผ่านด่านหนึ่งแล้วหุ้ย
ผมผ่านด่านสามแล้วนะพี่ขวัญ
หุ้ย หุ้ยทำไมเขารีบจังอะเหมือนเขารีบอะ
ไปด่านสี่แล้วนะ
เหมือนเขารีบอะโอเคด่าน
เจอกันแล้ว
อันนี้ด่านน้ำผึ้ง เรา save ไปแล้วทุกคน
พี่ผ่านด่านสี่แล้วนะ
เฮ้ย รอก่อนดิ รีบไปไหนหืมอ้าว โดดผิดทาง
รีบจัด อุ้ยชั้นหนังสือนี่มันโดดอะไรนะ
อ่ะโดดผิดทาง โดดผิดทาง ฉันไปผิดทางยังไงล่ะ
โอ้โอ รู้สึก
ฉันต้องไปตรงนี้ใช่แล้ว โอเค ผ่านด่านสอง
ผมผ่านด่านห้าแล้วพี่เจอกันนะบ๊ายบาย
ด่าน สามเอ้ย รอด้วย รอด่านนั้นแหละ รอด่านนั้นแหละ อย่าเพิ่ง โอ้โห อันนี้มีเลเซอร์เหรอ เราต้องไปยังไง เราต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ อุ้ย เจ็บ เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิดกินก่อน กินก่อน เดี๋ยวโดนเลเซอร์ เอ้ย เอ้ย มาแล้ว มาแล้วค่ะ ด่านสามผ่านแล้วค่ะ
ขวัญโดดช้าจัง
โอ้ย รอพี่แป๊บหนึ่งได้ไหม รีบไปไหนก่อน จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
รีบรีบ
อ้าว กระตุก
เอ้ยผมเห็นหมีแพนด้าอยู่ข้างหน้าด้วย ผมอยากไปดูหมีแพนด้าจัง
หมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนั้นชักชักอยากจะเห็น
เดี๋ยวพี่ขวัญเนี่ย
อยากจะสัมผัสหมีตัวเป็นๆ <laughs> เอ้า แล้วมันโดดไม่ผ่านหรือว่าตรงนี้เนี่ย ทำไมพี่เหมือนแบบไอ้บล็อกลาวานี่มันดูกระโดดไม่ค่อยติด
ฮะ
หรือมันเป็นอะไร
พี่อยู่ตรงไหนก่อน
ด่านสี่
ตรงไหนวะโอ้ยผมกลับไปขึ้นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โอเคผ่านสี่แล้ว ผ่านสี่แล้วไหมอยู่ด่านไหน
ด่าน ด่านอันนี้ด่านไหนวะด่านหกมั้ง
โห รีบเกิน รอแป๊บ อ่ะไต่ตู้หนังสือไม่ได้อ่ะ โดดไงอ่ะ
โดดดีๆอ่ะ มันจะโดดติดๆหน่อยที่โดดดีๆมันก็เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่
มันจะโดดติดอ้อยมัน มันเร็วไปเพราะว่าฉันกินไก่หรือ มันเร็วอะ เออ
เฮ้ยหมีแพนด้าหายอ๋อยังอยู่ด้วย
เออ เออ ว้าย มันเลยอะ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ มาแล้ว โอ้โห ด่านสีสีเนี่ยเหรอ
อะไม่ผมอยู่ถัดจากด่านนั้นแหละ
อ๋อ โอเค งั้นรอแป๊บ รอแป๊บ ไม่ต้องรีบนะ
ไม่ผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผมไปละ
เฮ้ย รอก่อนดิ รีบไปไหนก่อน
<laughs> เนี่ยยืนรออยู่เนี่ย
รีบไปไหนก่อน หืม โอเค ด่านหกแล้วทุกคน ไป ต่อไปด่านเจ็ด
ก็ผมไปได้แล้วสินะไปละ
อย่าเพิ่ง <laughs> ยังไม่ได้เจอหน้าเลย ฮัลโหล
เอาเจอแล้วไงตอนเปิดคลิปน่ะ
ขอรอก่อน ไม่ได้เจอ โอ้โห ให้เจอแค่ตอนเปิดคลิป
เอารีบรีบ อันนี้รีบอันนี้รีบแล้ว
ก็รีบอ่ะ ก็จะทิ้งพี่อยู่คนเดียวอ่ะ ไม่ได้ไปด้วยกันดิเออ
รีบเกินรีบเกิน
ด่านเจ็ดละ ไป save save อุ้ย กระโดดขึ้นแร่
ละโอ๊ย
กระโดดขึ้นแร่ อันนี้คือเพชร อันนี้คือ emerald อันนี้คือไฟ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอเกมนี้มี emerald ด้วยเหรอ
ใช่ มีดิ
ไม่ใช่เขาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเป็นอย่างอื่นเหรอ
ไปด่านแปด เอ้ย เนี่ย น้องแพนด้าเนี่ยเหรอ ที่บอกว่าจะมาหา
ใช่
ทำไมโดดไม่ผ่าน
น้องยืนอยู่ ไม่รู้ผมอ๋อไก่หมดเนี่ยว่ะ
<laughs> ไม่เห็นจะเป็นต้องกินไก่เลย
เป็นดิผมโดดไม่ถึง
โอเคอันนี้เป็นด่าน น่าจะสายรุ้งหน่อยนะทุกคน สีสันสวยงาม มันมาโดดติดๆอะไรก็ไม่รู้อะ
อุ้ย
โอ๊ย ใครมันกระโดดทับหัว
<laughs> อุ้ยแพนด้า
เฮ้ยเฮ้ยใครกินอะไร
ผม save ก่อน
ใครกินอะไร
น่ากินอันเนี้ยอ่าเขาเรียกอะไรนะต้นไผ่
กินไผ่เหรอ
ใช่
เฮ้ย แพนด้า
แพนด้าเต็มไปหมดเลย
อ้ายตก น้องแพนด้า
รีบไปไหนแล้วล่ะ
น่ารักเชียว โอ้โห ดูน้องกินดิ ยำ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินด้วยได้ไหม ยำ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 
น้องกินอะไรอ่ะไม่ใช่น้องกินบล็อกที่เรากำลังจะโดดนะไม่เอานะ
น้องกินไผ่ไงล่ะเอ้าตกเฉย
เอ้าติดอะไรวะนะ
วายวายวาย โอเค ด่านสิบทุกคน เราจะเจอหมีขาว หมีขาวจะกัดเราไหม อ้า น้องหมีอากาศนะ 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 เฮ้ย มีคนแซงว่ะ
ไปแล้ว
มีคนแซงว่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวโดนกัดไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย มีคนแซง โอ๊ย ตก
อุ้ยโหห้องเรียน เรียนทำความเคารพ
แป๊บหนึ่ง โอ้โห กินไก่อยู่ อ่ะ
ไว้ทำความเคารพมาแป๊บนงแป๊บหนึ่งอะไร
ตกอีกแล้ว หนูตกอีกแล้ว หนูกระโดดตกอีกแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย มาแล้ว สิบเอ็ดเหรอ อุ้ย
ใช่ทำความเคารพอาจารย์เดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีค่ะ ไม่
เอา
ใครคืออาจารย์
จบละไปแล้วถ้างั้น
ใครคืออาจารย์
<laughs> ผมเองผมคืออาจารย์
ไม่ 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 ไม่
ผมคือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
เซฟก่อน
อุ๊ยไม่ลืม save
วาย สมน้ำนี่
ตกลงไปตาย
ด่านสิบสามล่ะทุกคนล่ะ
อุ๊ย แหลก
ด่านสิบสามนี่เกี่ยวกับฟาร์มใช่ไหม เหมือนทำฟาร์มอยู่
เฮ้ยอ่ะ
เขาทำฟาร์มอยู่นะทุกคน เราก็จะกระโดดผ่านฟาร์มของเขาไปเลยนะจ๊ะ เว้ย
ใครเขาทำฟาร์มสูงขนาดนี้ก่อน
แครอทเหรอ นั่นน่ะสินะ ด่านสิบสี่แล้ว save ก่อน ด่านนี้เกี่ยวกับ
โอ้ย
เฮ้ย
หืม
ไม่มีอะไร มีกล่อง มีกล่องตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีตรงกลางคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะกุ้งอัญเชิญเหรอ เขาอัญเชิญกุ้งเอ้ยใช่กุ้งป่ะวะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่กุ้ง มันคือไอ้นั่น
<laughs> อ๋อเดะไออ๋อไอเดะ
มันคือเด็กเด็กที่อยู่ในป่าอะ แล้วแบบเวลาเราเดินไปหาแล้วมันจะกัดเราอะ
นึกว่ากุ้ง เห็นตัวเล็กๆเหมือนกุ้งเลย
จบและกุ้งเฉย หิวละ ดูออก
สงสัยหิว อันนี้สงสัยรีบเลยอะ
หิวละดูออก โอ้ย อันนี้รีบอ่ะ
โหพี่
เฮ้ย
ผมบอกเลยข้างหน้าพี่อะเป็นเข่ง
พี่รีบอีกแล้ว อะไรเป็นเข่ง กุ้ง
ปลาทู
<laughs> ปลาทู มีปลาทูด้วยเหรอ แหมพูดแล้วหิว
ประตู
อ๋อ ปลาตู
<laughs>
โอ้โห ได้ยินว่าปลาทู ปลาทูนี่หิวเลยนะเนี่ย ไปไงอ่ะ โอ้ย กลัวตรงนี้ไม่ผ่านอีกอ่ะ อ้าว โดดติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่ผ่านตรงเนี้ย สงสัยพี่จะอยู่ห้องนี้แล้วเหรอไหม
เอาได้ดีงั้นผมไปก่อนเจอกันพี่ลาก่อน
เอ้ยใจเย็น ใจเย็น รอด้วย รอด้วย
<laughs> เอา
Wait a minute รอหน่อย
ก็พี่
รอหน่อย
ก็พี่บอกไม่ผ่าน
เนี่ยมันติดอะไรอ่ะ พี่กระโดดแล้วมันแบบ หน้าพี่มันไปติดกับหินเลยอ่ะ แล้วมันก็ไม่ขึ้น มันก็ไม่ขึ้นให้พี่ มันไม่ผ่านอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ พี่กินไก่ก็กินแล้วอ่ะ กระโดดกึกกึกเนี่ย
รีบหรือเปล่า
เห็นไหมมันไม่ติด
พี่รีบอ่ะพี่รีบอ่ะ
ก็พี่อยากผ่านไวๆพี่ก็ต้องรีบดิ
ไม่ได้ยินเสียงไก่ด้วย
ไปผ่านแล้ว เฮ้ย
โอ้ยไม่กลายเป็นผมถ้างั้นที่ไม่ผ่าน
ก็จะผ่านได้ อืม อ๋อ ปลาทู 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 ขึ้นยังไงนะ อ่า
โอ้ยไม่ตาย
ด่านปลาทู
ตายสิโอเค
ด่านปลาทู มาแล้วปลาทู อย่า เฮ้ย
ปึ๊บ
โอเค ด่านสิบหก มาแล้ว ต่อไปด่านสิบเจ็ดนะจ๊ะ อู้ อู้ ด่านนี้โดดบนพรมวิเศษล่องหน มีคนจะใช้ทางลัดแหละ
กะจะโดดแบบรีบๆแล้วหน่อย
แหม
ฮ่า
ดูออก จะใช้ทางลัดแหละดูออก
ถ้าเขาทำห้องมาแบบนี้อ่ะ
ไปแล้ว
เอ้าตกรีบ
โอเค save ก่อน ต่อไปด่าน ด่านนี้ โอ้โห ด่านนี้บันไดอ่ะ ไม่ชอบกระโดดบนบันไดเลยอ่ะ
ไหน
อ้าว นี่ไงร่วง
อ๋อ
ไม่ชอบกระโดดบนบันได
เหยียบหัวพี่ขวัญซะเลย
เอ้ยใครมันมาเบียดหวะ
นี่คืออะไรอ่ะ อะไรผมมาดูตรงนี้อยู่ <laughs> โอ้โหมาเบียดอะไรเนี่ย
เมื่อกี้คนเบียดตูดอ่ะ ไม่นะ
ไม่มีไม่มีพี่คิดไปเองไม่มี
โดนเบียด โดนเบียด ปึ๊บ
ผมไปละเจอกันบ๊ายบาย
ปึ๊บ ก็เหมือนรีบอ่ะ ไม่เคยจะรอกันหรอก ตกอันสุดท้ายอีกแล้ว
ทำบ่นที่เมื่อกี้พี่ผ่านนี่ก็ไปไม่รอผม
ตกอันสุดท้ายอีกแล้ว
โอ้โห
วู้
บทจะง่ายก็ง่าย
มาด่านสิบแปด ก็อย่างที่เขาบอกว่ามันก็จะมีด่านที่ง่าย ด่านที่ยาก
เฮ้ยตรงนี้รู้สึกเหมือนจะ
เออ
เฮ้ย จีเนียส
ผมตก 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 ไม่ชอบเลย มันกระโดดยากอ่ะไม่ชอบเลยกระโดดได้แหละ
พี่กระโดดได้ มันไม่มันไม่ลื่นนะมันมีหิมะมันมีหิมะบังเราอยู่มันไม่ลื่น
ด่านยี่สิบเอ็ดแล้ว ด่านนี้เจ็บนิดนึง กระบองเพชร โอ๊ย อ๋อ
โอ้
โอ๊ยเลย
โอ้ โอ้ขนมปังถือขนมปังไว้เลยโอ้ยเลย
เลย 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 ทักรักเธอ เฮ้ย ยี่สิบสอง ด่านยี่สิบสองแล้
พี่ขวัญเล่นอะไรเมื่อกี้
วเล่นมุก เล่นมุก มุกไม่ฮา
ยี่สิบสองแล้วเหรอ
ฮาเครียดเครียด ใช่
อุ้ยเลยอีกแล้วกระบองเพชรนี่มันไม่ได้เหมือนรั้วใช่ไหมมันโดดยังไงก็ผ่านเนาะ
ใช่มั้ง
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย no no no
ตายไปซะ
no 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 no
ตายไปซะ ไอ้หนู
no ไม่ต้องมาแช่งกัน
ไอ้หนู ตายไปซะไอ้หนู
เฮ้ยชิบ
เอ้ย มีคนแซง มีคนแซงวะ
<laughs>
มีคนเขาแซงวะ เฮ้ย ขึ้นไปได้ไงก่อน
ฮะ
ทำไมกระโดดแล้วไม่ขึ้นนะ
กระโดดขึ้นมาไง
มันกระโดดแล้วมันติดอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็กระเด็นออกข้างนอกอะ เนี่ย
<laughs>
what เอ๊ะ
I don't know
ติดอะไรอะ ติดหัวเหรอ ก็ไม่ได้ติดนะ แสดงว่ามันเป็นบั๊ก
กลายเป็นผมที่ไม่ผ่านซะงั้นนะ
บั๊กเหรอ ที่มันไม่ผ่าน หรือว่ามันจงใจให้เราทำอย่างนี้ ชัวร์
I don't know
พี่ว่ามันจงใจไป
แต่ตอนนี้ผมไม่ผ่านละ
ผ่านแล้ว ด่านยี่สิบสาม
มาช่วยพี่ขวัญกลายเป็นคนไม่ผ่านเองอะไรวะนะ
<laughs> ตกซะ ตกซะ
อย่ามาอย่ามาอย่ามาอุตส่าห์ไปรับแหมไปแช่งกันอย่างนี้
ตกซะตกซะ ตกซะ
เดี๋ยวก็ไม่รอซะหรอก
save save โอ้โห โอ้โห หมายมันใช้ทางลัดแต่ดูมันไม่เดินผ่านเลเซอร์อะ
เอ้า เราจะเดินผ่านได้เจ็บตัวเราพี่
เอา
ไหนพี่ขวัญน่ะยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ
ยัง ใจล่มๆโอ๊ย
เฮือ
ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
ด่านยี่ห้าด่านสุดท้ายป่ะน่ะยังเขามีตั้งกี่ด่านสามสิบด่านไม่ใช่เหรอ
สามสิบไง พิชิตสามสิบ นี่ด่านยี่สิบสี่ ไป เซฟ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
พี่ด่านข้างหน้าบล็อกล่องหนแหละ
วู้ฮู้ จริงเหรอ ไม่ชอบเลย บล็อกล่องหน มาเซฟแล้ว
อ่ะ
<gasps> ว้าว วิฮิว
อุ้ยอย่างเซียน
วู้ฮู้
เซียนเกิน
วู้ฮิว
เซียนเกินพี่จะโดดตามเขาทำไม
ว้าว ว้าว
<laughs> โดดข้ามมาเลยก็ผ่านละ
เอา ก็อย่าโดดตามเขาไง ด่านยี่สิบหกเหรอ
เอ๊ะไอไออันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า พี่ว่านะ โอ๊ย โอ๊ย เลเซอร์
ก็แค่แค่ที่เหยียบโอ้ยตก
ก็แค่ที่เหยียบถ้าเรากระโดดไปถูกไหม ไม่ได้มีอะไร
ใช่ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็จะเจ็บ เจ็บ เจ็บหน่อย อ๋อ เลเซอร์ ด่านยี่สิบเจ็ด
ไม่ให้ทำไมเสียง
เขาบอกว่าเนียนมากหาปุ่ม เฮ้ย เขาบอกว่าปุ่มอยู่เนียนมากว่ะ
เฮ้ยพี่ขวัญ
อะไร
พี่ขวัญดูผมเลย
อะไร อย่าบอกนะไม้ไปเกิดข้างบนเหรอ
ผมไปแล้วนะ
ไม่อย่าขี้โกงเรามาช่วยกันหาปุ่มก่อน เขาบอกว่ามันเนียนมากเลยต้องมาช่วยกันหาปุ่มแล้ว
ไหน ใช่เหรอ
เออเนี่ยนั่งหาตามซอกอยู่
ปุ่มอะไรก่อนปุ่มหน้าตาเป็นยังไงก่อน
ก็ปุ่มอ่ะเป็นปุ่มอ่ะอ่ะมีบันไดลงมานะคะจังหวะนี้ อ๋อลงมาแล้วทำไมไม่เห็นมีปุ่มหรอก็หาปุ่มมาแปะประตูนั่นแหละ
อุ้ย
ไม้ลงไปข้างล่างตายเหรอ ว้าย
<laughs>
<laughs> โอ๊ย
ตามนั้นแหละครับ
โอ๊ยแล้วผม
ตามนั้นแหละนะครับ
เอาแล้วผมมาเกิดตรงนี้อะไร
ใช่มาเกิดตรงเลเซอร์
ไม่มาเกิดตรงเลเซอร์ทั้งทั้งที่ save ไว้แล้ว
ไม่มีตรงนี้ไม่มีที่
เออ
save
เอาเหรอ
ที่ไป save ที่ไหน
<laughs> save ที่ไหนวะงั้นพี่ลงรูนี้ก่อนนะรูนี้ยังไม่เคยลงเลยลงไปอ้า
เฮ้ย
<laughs> ตายเหมือนเดิมเนี่ยต้องหาปุ่มมาเปิดประตูอย่าขี้โกง
<laughs> เอาแล้วโถ
นี่เจอแล้วปุ่ม
พี่ไปเจอที่ไหนวะ
อยู่ในรูเนี่ยข้างๆประตูเลยเนี่ย
ฮะใช่เหรอผมลงไปเมื่อกี้ผมไม่เห็นเจอเลย
มันไม่ใช่อยู่ในรูแต่หมายถึงว่ามันอยู่ในเนี่ยเห็นตรงนี้ไหม
อ๋อนั่นแหละผมเลยเช็คว่าทำไมผมไม่เห็น
พี่คลิกขวาแล้วมันก็เปิดขึ้นมาพอดีก็ได้ปุ่มไปละผ่านด่านเย้ อุ้ยด่านนี้อะไรนะเขาจะให้เราเลี้ยงไก่เหรอ
ก็น่าจะหาปุ่มเหมือนเดิมเลยดูทรงแล้ว
เออใช่ต้องหาปุ่มเหมือนเดิมนะเอ้ยมีจดหมายด้วย
อยู่ในแม่ไก่แน่เลย
มีจดหมายด้วยเขาเขียนว่าหลอกเด้ออีอ้าวหลอกเด้อ
เฮ้ย ที่ผมเจอไข่ไก่สิบสองฟอง
หลอกเด้อ เฮ้ยนี่หรือเปล่าตรงนี้มีกล่องอ่าไม่มี
ไข่ไก่ทำอะไรได้อ่ะ
ไข่ไก่เอาไว้กินไงโอ๊ยเจอแล้วมันก็ไม่ได้หายากนี่อยู่ตรงนี้
เอ้า
อยู่กล่องนี้ ก็ไม่ได้หายากเลย
นี่อ๋อเสกไก่
ใช่ไงไปต่ออุ้ย
ฮ่า นี่ผมมีเพื่อนคู่ใจแล้ว
อุ้ยไม่ชอบทางอย่างนี้เลยไม่ชอบเขาวงกตแล้วจะปล่อยไก่ทำไม
เขาวงกต นี่
นำดิ
ก็เช็คเช็คแล้วว่าไปทางไหนก็ปล่อยไก่ไว้มันทางตันเมื่อกี้
นำ ไปทางไหนต่อ
เฮ้ยนี่นี่ไก่เดินมาทางนี้อ้าวตันไอ้เจ้าไก่
ตัน
ไอ้ทำให้ฉันดูแย่เอ้ย
ตัน ตัน
อู้นี่นี่เอง
อู้ ทางนี้เหรอ
ใช่พี่
ปลากลัวต่อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่สามสิบ
แต่สุดท้ายแล้วดิ
ไปไม่ได้
หากล่องหาปุ่ม
หลอกเด้ออีอีอีกละ
อันนี้อันนี้ก็
คนสร้างแมป
หลอกเด้ออีอี
หลอกเด้ออีอีต้องไปหาในเขาวงกตแน่เลยว่ะผมว่า
พี่ก็คิดว่าว่ะเอองั้นพี่ว่ากล่องนั้นถูกแล้ว
แต่มันเปิดไม่ได้
ต้องหาอ่าพี่เปิดได้ละ
ฮะพี่เปิดได้เหรอ
พี่เก่ง ตรงนี้เหรอต้องเปิดตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงที่พี่อยู่เนี่ยได้แล้วเก่งเกินนะ
ขวัญอยู่ไหนวะ
ฮ่าเก่งเกินนะอยู่ข้างล่างตรงที่กระโดดเลยอะนั่นแหละไปมุมนั้นอะแล้วมันกระโดดเปิดกล่องได้ผมได้มาละ
พี่ขวัญอยู่ไหน ผมไม่เห็นมีกล่องผมไม่เห็นกล่องเลย
ผมโคตรเซียนเลย ใกล้รูรูนั้นไงเนี่ยเนี่ยมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กระโดดเปิดกล่องตรงนี้โอ้
อ๋อ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
แค่นี้ทำเป็นไม่รู้ไปยังไงก่อนปุ่มอยู่ที่ฉันไปไหนไม่ได้หรอก
ไปละ
ถ้าฉันไม่เปิดนะแกก็ไปไหนไม่ได้หรอกไปละ
ก็แปะสิ
ว้าวอะ อ่ะฉันตก
ขอบคุณนะพี่ที่ที่อุตส่าห์
ไอ้ไม้ แล้วทำไมเขาดักอย่างนี้อ่ะเพิ่งเข้าเส้นชัยไอ้
ตก
ไอ้ไม้ เนี่ยโคตรแย่เลยโอ้จริงๆผมต้องเป็นผู้ชนะจริงๆผมต้องเป็นผู้ชนะผมต้องเป็นผู้ชนะจริงๆ
<laughs> ขอบคุณที่พี่อุตส่าห์ สำรวจทาง ไม่ไม่ไม่มันเป็นผม
โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย